นี่ครับทาง ปากทางฮ่องฮีไป นี่นะฮะ ไปอำเภอ อำเภอห้วยเม็กนะพี่น้อง อันนี้บ้านอาคะเด้นะ นี่บ้านอาคะ ไปอำเภอห้วยเม็กนะฮะกำลังก่อสร้างเด้อพี่น้องเด้อยางตลาดห้วยเม็ก เส้นบ้านอาคะไปบ้านสาพี่น้องนี่กำลังสิฮอดบ้านสาเนี่ย บ้านสาอยู่ต่อหน้านี่บ้านสาบ้านแกนะฮะแล้วก็เข้าดงละเนียง ไปห้วยเม็กพุ่นละพี่น้องนี่กำลังก่อสร้าง สี่เลนนะฮะ สิได้สี่เลนแล้วบัดนี้เพราะว่าทางเส้นนี้มันแคบ แคบบ่มีไหลทางนะฮะ นี่กำลังก่อสร้างเลยพี่น้อง นะครับ คุณนะ รถแมคโคร ว้า นะฮะกำลังก่อสร้าง นี่บ้านสาครับฮอดบ้านสาแล้วนะ สนามกีฬา ฮอดบ้านสาแล้ว สนามกีฬาบ้านสา กำลังก่อสร้างสี่เลน แล่นสะดวกแล้วพี่น้องบัดนี้ จากย่างตลาด พูดแล้วฮอดกระนวนมาพูดแล้วพี่น้องสี่เลนโครงการ อ่า แต่ที่แน่ๆนี่ สี่เลนมันก็เริ่มจากนี้ไปแล้วเลยบรรษาไปจักหน่อยก็เป็นสี่เลน ฮอดพูดแล้วฮอดคำใหญ่พูดแล้ว ฮอดอีหยังก็ทางแยกหนองกรุงศรี ทางแยกหนองกรุงศรีเนาะ เสร็จแล้ว จากหนองศรีไปหากระนวนกับว่าท่านได้เสร็จ เอา สิเข้าสี่เลนแล้วพี่น้องบัดนี้ เข้าโค้งพอดีอันตราย นะฮะ ให้เบิ่งบรรยากาศนะฮะเพิ่นก่อสร้าง สี่เลนนะครับ นี่สี่เลนเริ่มจาก เลยบรรษาเข้าโค้งบรรษามันจักหน่อยบัดนี้ก็ บ้านแจแล้วครับที่ต้นนั้น รถบดกำลังบดเนาะนี่สี่เลนเริ่มจากนี่แหละครับ จวดเลยบัดนี้ ไป สี่เลนยาวเลยถึงพุละ ทางแยกเลยไม่เมฆไปทางแยกหนองศรีนะฮะเป็นสี่เลนตลอด โอเคเอาสำนีเนาะ